โอเคลูกเพจมาหรือยังครับ <coughs> อ่ารอเข้ามากันก่อนนะครับ ภาพเสียงชัดไหมครับ อ่าสวัสดีทั้งเก้าคนนะครับผม สวัสดีนะครับ อ่า สวัสดีนะครับลูกเพจตอนนี้นะครับอีจันอยู่ที่ ร้าน ทีควูดนะครับผมสุขาภิบาลห้านะครับซึ่งเป็นร้านของพี่ปิ๊กปวีณาหงสกุลเนี่ยนะฮะที่เป็นที่แพ็คกล่องกำลังใจแล้วก็กล่องแม่นมอีจันของเราที่นี่นะครับผมอ่าตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เจี๊ยบเหมือนเคยนะครับ <laughs> ผู้ที่ดูแลกล่องกำลังใจนะฮะอันนี้เริ่มแพ็คล็อตที่เท่าไหร่แล้วครับพี่เจี๊ยบ
วันนี้เป็นล็อตที่สี่แล้วค่ะ
ล็อตที่สี่แล้ว
ใช่ล็อตที่สี่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวบ่ายนี้พี่แขกจะเข้ามารับล็อตที่สามออกไปส่งให้กับเอ่อผู้ที่ได้รับของนะคะ
อ่าครับผมอ่าอันนี้ก็คือพี่ๆกำลังแพ็คล็อตที่สี่นะครับซึ่งด้านซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือล็อตที่สามนะพี่เจี๊ยบเนาะอ่าแสดงว่าเราส่งไปแล้วสองล็อตนะครับอันนี้คือล็อตที่สามที่ทางพี่ๆแฟดเนี่ยก็กำลังจะมารับนะครับผมอ่าจำนวนล็อตที่สามนี่นะฮะที่จะส่งเนี่ยคือล็อตคนที่ลงทะเบียนเมื่อวันที่เก้าอ่าเก้าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ นั่นแหละกำลังจะส่งนะครับในรอบบ่ายโมงสักประมาณช่วงบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวจะมีการขนไปส่งนะครับผมซึ่งตอนนี้ทางพี่ๆมูลนิธิเพชรเกษมแล้วก็ทางอีจันของเราเนี่ยนะฮะก็กำลังแพ็ค กล่องกำลังใจล็อตที่ล็อตที่เท่าไหร่นะพี่ล็อตที่สี่นะฮะอ่านี่นะครับก็จะเป็นของที่ อ่าจะได้นะครับผม คือเหมือนกันทุกกล่องเนาะพี่เนาะ อืม ครับ นี่นะครับก็คือ บรรยากาศนะครับที่พี่ๆกำลัง แพ็คของกันนะครับสำหรับของในกล่องกำลังใจเนี่ยนะครับก็จะเป็น ข้าวสารนะฮะสิบกิโลเลยนะครับซึ่งสิบกิโลเนี่ยจะเป็นถุงแบบนี้ก็ให้ไปสองถุงนะครับเพราะว่ามันถุงละห้ากิโลเนาะอ่าแล้วก็มี ปลากระป๋อง มาม่า นะครับ น้ำพริกนะฮะ ผักกาดดองต่างๆนะครับข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับของกินของบริโภคนะ อืมอันนี้พี่ๆก็กำลังทำการแพ็คของอยู่นะครับ นี่ คือทุกๆวันเนี่ยนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยพี่ๆก็จะมาเข้าเตรียมของอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะเตรียมส่ง ใน ทุกๆวันเลยนะครับอันนี้คือการแพ็คของกล่องกำลังใจนะฮะ สำหรับคนไหนนะครับที่ต้องการที่จะรับกล่องกำลังใจเนี่ยตอนนี้เราเปิดช่องทางเพิ่มสองช่องทางนะครับนั่นก็คือ สามารถลงทะเบียนได้ในรายการ Morning Talk นะครับตอน แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับขณะที่เรา Live สดอยู่เนี่ยสามารถส่งเรื่องราวนะครับขอมาได้เลยนะฮะว่าต้องการอะไรบ้างนะครับ มีความได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับผมแล้วก็ในรายการ โควิด Today ตอน สี่โมงเย็นนะครับผมเดี๋ยวต่อวัน เนี่ยจะในการเข้ารายการเนี่ยนะฮะจะมีการประกาศอยู่นะครับว่าให้ลงทะเบียนได้อะไรบ้างนะครับผม อ่าอันนี้เดี๋ยวเราพามาดูบรรยากาศการแพ็คกล่องนมกันบ้างนะครับ เป็นอย่างไรเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าครับผมวันนี้กำลัง Live สดอยู่นะฮะอันนี้คือการแพ็คกล่องนมนะครับให้แม่นมที่ต้องการ เอานมไปให้ลูกๆนะครับอ่าพี่มิกกี้ยังไงบ้าง
อันนี้ ครั้งนี้ วันนี้ก็แพ็คเรื่อยๆนี่รายชื่อมาเต็มละ
อ่ะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จัดไปเรื่อย ตอนนี้ก็ราบรื่น
อืม รับลื่นนะ
สบายๆดูนมก็ยังมีอยู่แต่เราสั่งตามออเดอร์นะคุณแม่ถ้าว่าโทรไปแล้วแบบขอเพิ่มเหมือนนี้ได้ไหมไม่ได้นะ
ครับ ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าขอตามออเดอร์ไปแล้วเราก็จัดให้วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทีมโบ๊ทผับด้วยที่มาช่วยกันส่งคนมาตั้งสี่คนพี่ปูอ่ะพี่ปูแนะนำตัวหน่อย
อืม ครับ อ๋อไหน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 แนะนำตัวหน่อยเร็ว
อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วเนาะ
ครับ
อ่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ
เป็นไงบ้างรอบนี้เราตั้งใจมาเลยไหม
ครับ อืม นะเดี๋ยวดูให้
ตั้งใจมาค่ะ
ครับอันนี้เป็นรอบที่สองแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยนะฮะ วันนี้เอากี่กล่องดีครับ
อ่า เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
เท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมเออนะครับวันนี้มากันกี่คนครับพี่ๆทีมโบ๊ท
กระจายค่ะ มากันสี่คนค่ะ
สี่คนนะฮะอ่านี่ก็พี่ๆก็มาช่วยกันแพ็คของนะครับเป็นกล่องนมนะ อันนี้ส่งไปบ้างแล้วหรือยังพี่
ส่งไปแล้ววันศุกร์สามร้อยยี่สิบกล่อง
กล่องนม โอ้วันศุกร์ที่ผ่านมาส่งไปแล้วนะสามร้อยกว่ากล่องนะครับสำหรับ
ใช่วันศุกร์
อ่าแม่ๆนะฮะที่ต้องการนมไปให้น้องๆนะครับเราก็ส่งไปแล้วนะเมื่อวันศุกร์แต่เดี๋ยว อ่าทางกล่องนมเนี่ยนะฮะจะมีการส่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าส่งไปยังไงเท่าไหร่นะครับต้องติดตามที่หน้าเพจอีจันนะ
จ้าหนึ่งทุ่มนะเริ่มสี่ทุ่ม
อืม ครับผมอ่าสำหรับแม่ๆคนไหนที่บอกว่าต้องการนมนะครับไปให้น้องๆช่วงนี้ตกงานไม่มีอ่าทุนทรัพย์นะครับ เพราะว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เนี่ยสามารถส่งเรื่องราวเข้ามานะครับแล้วก็บอกชื่อที่อยู่ทั้งชื่อของตัวเองชื่อของคุณแม่เนี่ยนะฮะแล้วก็ชื่อของน้องๆชื่อของลูก ที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่สำคัญเรื่องราวที่ต้องการความช่วยเหลือต้องการกล่องนมเนี่ยคืออะไรสามารถส่งมาได้ใต้โพสต์ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเราจะบอกว่าโพสต์นี้เปิดให้ลงทะเบียนขอรับกล่องนมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงก็สามารถส่งเรื่องราวแล้วก็รายละเอียดที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนั้นก็คือ ช่องทางตอน อ่ารายการเช้านะครับนั่นก็คือ Morning Talk เนี่ยนะฮะที่เราจัดกันเนี่ยก็สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาว่าต้องการ รับกล่องนมหรือว่ากล่องกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่รายละเอียดอย่างที่ผมได้พูดไปนั่นก็คือชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เรื่องราวสำคัญมากนะครับว่า ได้รับผลกระทบยังไงนะครับเข้ามาในไลฟ์สดขณะไลฟ์สดเลยนะฮะตอนเช้าแปดโมงเช้าเป็นต้นไปแล้วก็อีกหนึ่งรายการที่สามารถส่งเข้ามา ขณะที่ไลฟ์สดนั่นก็คือ โควิด Today นะครับในเวลา สี่โมงเย็นนะสี่โมงเย็นเป็นต้นไปก็สามารถส่งข้อมูลแล้วก็ ส่งลงทะเบียนนะฮะเข้ามาได้นะครับ สำหรับการลงทะเบียนเนี่ยนะฮะพอลงวันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับทั้ง สาม สี่ ช่องทางที่เราได้พูดออกไปสำหรับกล่องกำลังใจเนี่ยถ้าเป็นโพสต์เนี่ยจะเป็นโพสต์ตอนสองทุ่มนะครับที่เปิดให้ทุกคนลงทะเบียนนะฮะ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะอธิบาย ชัดๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันหลังจากที่ใกล้ๆจะจบไลฟ์นี้นะครับ นั่นแหละนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิด ว่ารายละเอียดลงทะเบียนอะไรยังไงนะครับแต่อันนี้ตอนนี้ขอให้ทุกคนดูบรรยากาศการแพ็คของก่อนนะฮะ อ่านี่นะครับ อืม นี่ก็คือบรรยากาศที่กำลังแพ็คของกันอยู่นะครับ คือตอนนี้เนี่ยทางพี่ๆก็กำลังแพ็ค กล่องกำลังใจนะครับเป็นล็อตที่สี่ละนะฮะ ซึ่งวันนี้ก็เตรียมที่จะส่งล็อตที่สามนะครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากล่องนะฮะโดยประมาณช่วงบ่ายนะครับพี่ๆทีมแฟลตเนี่ยก็จะมารับกล่องตอนนี้รถขนส่งก็มาถึงแล้วแหละนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวรอขน เพื่อที่จะไปส่งมอบสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะฮะตกงานนะครับ อ่า <coughs> พี่เอสสวัสดีครับอ่า อ่านี่ก็คือบรรยากาศนะครับที่ร้านชีควูดนะครับที่สุขาภิบาลห้าซึ่งเป็นร้านพี่ปิ๊กปวีณาของเราเนี่ยนะฮะ
ไก่ยกไป นู่นน่ะเลี้ยงต่อแล้วไงน้องอยู่นั่นน่ะดูน้อง
โหพี่ๆทำกันเร็วมากเลยนะครับแป๊บเดียวจะหมดละ ล็อตล็อตสี่นี่กี่กล่องนะพี่เจี๊ยบ ร้อยห้าสิบกล่องนะครับล็อตที่สี่ร้อยห้าสิบกล่องนะ ล็อตที่สี่นี่เดี๋ยวน่าจะเป็นการส่งไปวันพรุ่งนี้นะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ดันดันนี่เข้าไปดิ ดันนี่เข้าไป ดันได้
เดี๋ยวดูบรรยากาศการแพ็คของไปสักครู่นะครับผม อันนี้ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับ ใครที่ ไม่ไม่รู้ว่าตอนนี้ลูกเพจได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับเพราะว่าเสียงพี่ๆเขาแพ็คของดังมากเลยนะฮะ
ไป เอามา วางยาวเลยทั้งสามสิบกล่องก็ได้
อ่านะครับผมอ่านี่คือบรรยากาศนะครับการแพ็คกล่องกำลังใจนะด้านขวาห้องนู้นก็จะเป็นการแพ็คนมนะครับกล่องนมให้แป๊บเดียวนะครับพี่ๆแพ็คเสร็จเรียบร้อยละ <laughs> อันนี้ร้อยห้าสิบกล่องนี้คือเสร็จแล้วเหรอพี่
ยังครับยัง
ยังเหรอครับ
ได้ครึ่งนึงแล้วครับเหลือครึ่งเดียวไม่เกินชั่วโมงเสร็จแน่นอนครับ
อืมเหลืออีกครึ่งเดียว โอ้
มา
อยู่นะต่อวันหนึ่งแสดงว่าวันวันหนึ่งก็แพ็คได้หลายล็อตอยู่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
เอามาดิ
อืม
ถนัดเป็นงานถนัดแล้ว
เป็นงานถนัดไปแล้วใช่ไหมพี่ <laughs> อ่ะนี่นะครับพี่ๆก็นำกล่องเปล่ามาอย่างนี้นะครับทุกๆวันเลย อ่าสำหรับตอนนี้นะครับขอย้ำอีกทีหนึ่งสำหรับใครที่ต้องการ
ไก่นั่งเออ
อ่ากล่องนมนะครับบอกว่าเป็นแม่ตกงานเนี่ยต้องการนมให้ลูกๆเนี่ยนะฮะตอนนี้ทางอีจันนะครับได้เพิ่มช่องทางนะครับให้ลงทะเบียน คือ ช่องทางหนึ่งนั่นก็คือไลฟ์สด ของรายการ Morning Talk ในตอนเช้าเนี่ยนะครับเวลา แปดโมงเป็นต้นไปสามารถ ส่งเรื่องราวลงทะเบียนมาได้นะครับนั่นก็คือเรื่องราวทุกที่คุณแม่ได้รับผลกระทบนะครับแล้วก็ ที่สำคัญเลยคือน้องกินสูตรนมอะไรบอกให้ชัดเจนนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ที่สามารถติดต่อได้จริงๆนะอืมส่งเข้ามาในขณะที่เรากำลังไลฟ์สด ในรายการ Morning Talk นะครับ แปดโมงเช้าอ่าแล้วก็อีกรายการหนึ่งนะครับนั่นก็คือรายการ โควิด Today แม่ๆเนี่ยก็สามารถส่งเรื่องราวสูตรนมชื่อที่อยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์อย่าลืมนะครับ เข้ามาในขณะตอนไลฟ์สด ในรายการ โควิด Today เวลา สี่โมงเย็นนะฮะ อันนี้คือเราเพิ่มช่องทางให้นะครับรายการละ ยี่สิบห้า รายชื่อรวมกันเป็น ห้าสิบ รายชื่อนะครับ อันนี้คือเราเพิ่มช่องทางให้แต่สำหรับช่องทางปกติที่เราเปิดให้ลงทะเบียนนั้นก็คือ อ่าใต้โพสต์นะครับ สำหรับแม่ที่ต้องการรับกล่องนมนะครับสามารถลงทะเบียนได้ตอนหนึ่งทุ่มเราจะมีโพสต์ บอกว่าเปิดให้คุณแม่ลงทะเบียนนะครับตอนหนึ่งทุ่มตรงนะให้ใส่ชื่อ ทั้งชื่อของคุณแม่แล้วก็ชื่อของลูกนะครับสูตรนมยี่ห้อนะฮะที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้จริงๆนะที่สำคัญคือเรื่องราวที่ต้องการที่จะได้รับนมนะครับคือเราก็อยากรู้ว่าคุณแม่ได้รับผลกระทบอะไรบ้างต้องการความช่วยเหลือยังไงนะครับเพราะว่าเราจะต้องมีการคัดเลือกเนาะหากส่งแต่ข้อมูลมาไม่มีเรื่องราวเลยเนี่ยมันก็จะยากต่อการคัดเลือกนะครับคุณแม่อันนี้คือหนึ่งหนึ่งทุ่มตรงนะครับในใต้โพสต์นะที่เราจะโพสต์ สำหรับกล่องกำลังใจอ่าใครที่บอกว่าอยากได้กล่องกำลังใจจังเลยตอนนี้ตกงานนะครับได้รับผลกระทบมากๆเลยก็สามารถขอลงทะเบียนรับกล่องกำลังใจได้นะครับแต่ว่าเราจะโพสต์ ตอนสองทุ่มนะฮะสำหรับคนที่อยากได้รับกล่องกำลังใจก็เข้ามาลงทะเบียนได้ที่ใต้โพสต์ตอนสองทุ่มนะฮะเราก็จะเปิดให้ลงทะเบียนนะครับเช่นเดิมคือเรื่องราวนะครับชื่อที่อยู่ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ที่สำคัญเลยนะครับก็คือเรื่องราวนะครับเราต้องการที่จะ รู้ว่าทุกคนได้รับผลกระทบยังไงทุกยังไงเพื่อที่จะง่ายต่อการคัดเลือกนะครับแล้วเราก็จะคัดเลือกสำหรับคนที่ได้รับผลกระทบจริงๆนะที่กำลังลำบากอยู่ตอนนี้นะครับเพื่อช่วยกันหลายๆคนนะฮะ อ่ะอันนี้ก็คือบรรยากาศพี่ๆอยู่นะครับ เดี๋ยวแพนไปดูบรรยากาศให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ต้าโทรมา
ใส่แล้ว
เฮ้ยทำดีดิ
แค่นี้
เราไปไหนอะอ้วน เตอร์เราอะ สวัสดีครับ มาสวยๆหน่อย เอาเอาไปฝั่งนู้น ไอ้ตรงนี้ยังไม่มีไหนยังไม่มีเลยไล่มาเลยเนี่ย จริง มา คนละสิบ เอาก็เนี่ยต่างกระป๋องมาใส่
อ่ะเอาไปใส่ ครับ อ่า โอเคอันนี้คือบรรยากาศนะครับเมื่อสักครู่นี้พี่ปิ๊บกวีนาเข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผม ออกไปลำบากนะครับตอนนี้
ใส่เลยใส่เลย ใส่เลย วันไหนนี่
อ่า
นี่อันนี้อันนี้อันนี้มีแล้ว เออ เฮ้ยนี่ไม่มีเลย นี่ปลากระป๋องมาด้วย
สำหรับข้าวนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเราก็
ปลากระป๋องด้วย
จะใส่ไปในกล่องกำลังใจนะฮะ กล่องละ
พี่หมดแล้ว
สิบกิโลกรัมนะครับก็อยู่ได้ หลายวันเหมือนกันนะครับสำหรับการใช้รับประทานนะฮะเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับพี่ปิ๊บกวีนานะครับผม พอดีพี่เดินทางเข้ามาแล้วพี่ปิ๊กสวัสดีครับ
สวัสดี
<laughs> นี่
โอ
โทษโทษอ่า
้
วันนี้พี่ปิ๊กมายังไงบ้างครับผม
ค่ะก็มาดูจัดของนะ เป็นห่วงน้องๆเหมือนกัน ได้ทานข้าวกันหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> ทานแล้วใช่ไหม
<laughs> ครับ
เรียบร้อยแล้วโอเคดีมากนะ
อ่าแล้วครับ
แล้ววันนี้ของจัดไปเยอะไหมคะ
เอ่ออันนี้เตรียมส่งล็อตที่สามแล้วฮะ
ที่สามนะคะค่ะค่ะ
ครับผมเออ
ก็ต้องขอบคุณเพจอีจันด้วยนะ ที่มาช่วย
ครับ
กันนะกับมูลนิธิปวีณานะคะ เราก็จะได้ให้คนที่เขาเดือดร้อนนะนะ ได้รับการช่วยเหลือนะคะ เข้าถึงบ้านเขาเลย นี่ก็ส่งทางไปรษณีย์ใช่ไหมหรือว่าจะวันนี้ล็อตนี้เท่าไหร่คะ
ครับ ล็อตนี้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้ากล่องครับสำหรับกล่องกำลังใจนะฮะเออ
อ๋อของกำลังใจอะค่ะ
ครับ
ก็เดี๋ยวก็ให้อดรอนะ ตอนบ่ายสี่โมงใช่ไหมที่จะเฉลยว่าใครเอ่อจะได้กล่องนี้ได้อะไรบ้างนะคะ
อืม ครับ ใช่ ครับ อ่าฮะ
ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ
ครับอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยววันจันทร์ลงเครื่องมาแล้วค่ะ เดี๋ยวบ่ายๆคงมา
ครับผม
นะคะขอบคุณค่ะ
อ่าครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็คือพี่ปิ๊กลงมาดูนะครับว่า คือโครงการแม่นมอีจันเนี่ยนะฮะ เราร่วมกับ อ่า มูลนิธิปวีณานะครับ เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ทั้งแม่แม่ตกงานที่ต้องการนมผงนะครับ ให้ลูกไปดื่มนะครับ แล้วก็คนที่บอกว่าได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วต้องการกล่องกำลังใจ ต้องการข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ไปบริโภคในช่วงนี้นะครับ อ่า นั่นก็คือการร่วมมือกันเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากโควิด สิบเก้า นะ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ
โบชัวด้วยนะคะ
อืม
ให้เขาช่วยกัน
อันนี้ก็กำลังแพ็คกล่องกำลังใจ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เหลือปิดกล่องแล้วก็ซีลนะฮะ พอซีลเสร็จแล้วเนี่ยพี่ๆก็จะเอามาวางอย่างนี้นะครับ หน้ากล่องก็จะมีคำกำลังใจนะครับ อ่า แปะไว้อย่างนี้ นี่ อันนี้ก็คือน้องทับทิมนะครับ
ตัวนี้ไม่ได้เปิด
หลานอีจันของเรานะฮะ
เปิด
อ่า
ร้อนเหรอ ร้อนใช่ไหม
ไม่ได้เปิด
คือต้องบอกว่าการลงทะเบียนนี่นะฮะ เราเปิดให้ลงทะเบียน สี่ ช่องทางนะครับ ตอนนี้ นั่นก็คือสามารถลงทะเบียนได้ขณะไลฟ์สดในรายการ Morning Talk แล้วก็รายการ โควิด Today ใต้โพสต์ที่เราโพสต์นะครับ ในสองช่วงเวลานะฮะ สำหรับรายการ Morning Talk เนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป สามารถส่งเรื่องราวนะครับ ที่จะขอนมเข้ามาชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับ ที่สำคัญเรื่องราวว่าต้องการความช่วยเหลือยังไงเนี่ยนะฮะสำคัญมากนะครับ ส่งเข้ามาในขณะที่เราไลฟ์สดรายการ Morning Talk อยู่นะตอน แปดโมงนะครับ แล้วก็อีกรายการหนึ่งนั่นก็คือ โควิด Today นะครับ สามารถส่งเรื่องราวเข้ามาในขณะไลฟ์สดเช่นกันนะครับ ลงทะเบียนนะฮะ อ่า อันนี้พี่ปิ๊กก็กำลังมาแจกนะครับ
แค่นี้มันน้อยไปขอไปร้อยเลยแล้วกัน
อืม
ค่ะ
นี่ก็คือใบปลิว
เยอะมากนะคุณหนึ่งแพ็คถุง
อืมครับ
คือมีนี่ด้วย
น้ำพริก
น้ำพริกนะคะแล้วอันนี้อะไร
<laughs>
ผักกาดกระป๋อง
นี่ผักกาดกระป๋องทานข้าวต้มได้นะคะน้ำพริกเยอะเลยเยอะมากเลยรับรองว่าของอีจันส่งไปนี่กินได้ทั้งเดือนเลยนะ
ครับ <laughs>
อย่างน้อยสองอาทิตย์นะคะค่ะ
ครับ ต่อลมหายใจได้เฮือกหนึ่งนะครับ
ใจได้เลยค่ะ
ครับ
นี่อันนี้อันนี้คืออะไร
ช่วย ข้าวสารครับผม
นะคะ
อืม
ข้าวสารนี่ให้ต้องสองถุงนะ
ใช่ สิบกิโลครับพี่ปิ๊ก
นะ กิโลเลยนะคะค่ะ
อืม ครับ
ตามกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะทั้งหมดเลย
<chuckles> ครับ
นี่กำลังใส่นี่นะคะดูสิทั้งหมดเต็มเลยนี่กล่องใหญ่มากเลยเนี่ย
อืม
ดูสิกล่อง มากเลย โอ้ไม่ค่อย แพ้เลย
ครับ อันนี้เรามีใบปลิวด้วยนะครับ
ถ้าเกิดจะได้ฉุกเฉินได้โทรศัพท์มาด้วยโทรศัพท์มาที่เพจอีจันโทรศัพท์มาที่มูลนิธิปวีณาได้นะคะถ้ามีปัญหาความเดือดร้อนนะคะไม่ได้รับความเป็นธรรมโดนข่มขืนโดนทารุณกรรมโดนทำร้ายร่างกายให้เราให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือนะคะ
อ่า ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม อ่า นี่พี่ปิ๊กนะครับ มาดู งานเองเลยนะครับ
เอาหน้ากากออกแป๊บนึง
<chuckles>
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ
โควิดไม่ใช่เลย
<chuckles> ครับ อ่า นี่นะครับ อ่ะ โอเค อันนี้พี่ๆก็ย้ำอีกทีนะครับ พี่ๆกำลังแพ็คกล่องกำลังใจเป็นล็อตที่สี่ละนะฮะ เดี๋ยวล็อตที่สามรอประมาณช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทางพี่ๆแฟดนะฮะ จะนำกล่องกำลังใจไปส่งนะครับ ซึ่งล็อตที่สามเนี่ยจะเป็นล็อตของคนที่ลงทะเบียนเมื่อวันที่เก้า นะครับ ที่ผ่านมานะฮะ เดี๋ยวรอรับได้เลยนะครับ ใครที่ลงทะเบียนวันที่เก้าไว้นะครับ ที่มีรายชื่อนะ อ่ะ สำหรับหลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองได้หรือไม่ได้นะครับ โพสต์ สี่โมงเย็นทุกๆ สี่โมงเย็นเนี่ยนะฮะ เราจะมีโพสต์บอกไว้นะครับ สำหรับรายชื่อผู้ที่ได้รับกล่องนม แล้วก็กล่องกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมีโพสต์นะฮะ แจ้งชื่อไว้ชัดเจนเลยนะครับ สำหรับใครที่บอกว่า ลงทะเบียนไปแล้วทำไมยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อ่า ต้องเช็คดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเราลงถูกที่หรือเปล่านะครับ ถ้าสมมติว่าไลฟ์สดตอนนี้มาลงทะเบียนในไลฟ์สดตรงนี้ที่ผมกำลังไลฟ์สดอยู่เนี่ย ก็ เราไม่รับพิจารณานะครับผม แต่ว่าถ้าใครที่ลงตามกฎกติกาที่เราโพสต์ไว้นะครับ ก็จะมีสิทธิ์ได้รับพิจารณานะ แต่ว่าเราก็ต้องเข้าไปเลือกอีกครั้งหนึ่งว่า เอ่อ เข้าแก็บหรือเปล่านะครับ เพราะว่าต้องยอมรับว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบแล้วก็ลำบากตอนนี้เนี่ยมีเยอะจริงๆ เราก็ต้องคัดเลือกนะครับ ช่วยเหลือผู้ที่ ลำบากจริงๆ หนักจริงๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะกระจายให้ทุกคนได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะ ครับผม
กรอบคุณเอสไหมครับ เอกสาร
มาแปะเลย
อ่า ครับ วันที่สิบเอ็ดยังไม่ส่งนะครับวันที่สิบเอ็ดเดี๋ยวกล่องกำลังใจอันนี้เป็นของล็อตของวันที่เก้านะครับคนที่ลงทะเบียนมาเมื่อวันที่เก้านะครับพี่พี่แฟดก็กำลังจะ เอาไปส่งนะครับอันนี้คือล็อตที่สี่ล็อตที่สี่นี่คือคนลงทะเบียนเมื่อวันที่สิบใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าล็อตที่สี่ที่กำลังแพ็คอยู่เนี้ยคือคนลงทะเบียนวันที่สิบนะครับ
อะไรลูก
อืม อ่ะโอเคนะครับก่อนที่จะลง Live นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูบรรยากาศการขนส่ง หลังจากที่พี่ๆแพทแฟดนะครับ มารับกล่องไปขนส่งนะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอลง Live ก่อนนะครับอันนี้คือบรรยากาศการแพ็คกล่องกำลังใจล็อตที่สี่นะฮะย้ำอีกทีนะครับสำหรับใครที่ต้องการขอรับกล่องกำลังใจหรือแม่คนไหนที่ตกงานแล้วต้องการที่จะขอรับ นมนะครับนมผงนะฮะให้ลูกๆนะครับสามารถลงทะเบียนนะครับได้ใต้โพสต์เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับเราจะเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า เปิดให้แม่ลงทะเบียนขอรับกล่องนมนะครับเวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับสำหรับข้อมูลที่จะต้องกรอกนั่นก็คือหนึ่ง ชื่อคุณแม่แล้วก็ชื่อของลูกนะครับสองสูตรนมยี่ห้อนมอย่างชัดเจนนะครับว่าคุณลูกกินนมอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ สามที่อยู่ที่ชัดเจนและสี่สำคัญมากนั่นก็คือ เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่องที่ห้า สตอรี่เรื่องราวที่ต้องการความช่วยเหลืออันนี้แนบมาด้วยนะครับ ต้องบอกว่าต้องการ ช่วยให้เราช่วยยังไงนะครับ ตกงาน ขาดติดขัดปัญหาอะไรทำไมถึงไม่สามารถ ซื้อนมให้ลูกได้ต้องการขอรับกล่องกำลังอขออภัยครับต้องการรับนม ไปช่วยลูกยังไงนะครับอันนี้เรื่องราวส่งเรื่องราวเข้ามาด้วยนะนอกจากข้อมูลที่ผมพูดไปแล้วต้องมีเรื่องราวด้วยนะครับ อันนี้คือการขอรับ กล่องนมนะครับ แล้วถ้าคนที่บอกว่าอยากจะขอรับกล่องกำลังใจที่เรามีการแพ็คอยู่ตรงนี้นะครับทำยังไงอ่ะติดตามได้เช่นกันนั่นก็คือหน้าเพจอีจัน ตอนสองทุ่มนะครับเราจะมีโพสต์เปิด อ่าให้ลงทะเบียนนะครับขอรับกล่องกำลังใจนะฮะสามารถส่งใส่ชื่อนะครับที่อยู่ เรื่องราวที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เรื่องราวที่ต้องการที่จะขอรับกล่องกำลังใจลำบากยังไงนะครับส่งเข้ามาและที่สำคัญเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะครับให้สามารถติดต่อได้จริงๆนะเดี๋ยวเราจะติดต่อไปนะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเนี่ยบอกว่าจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเองได้หรือไม่ได้เราจะมีการประกาศชื่อในวันถัดไปนะครับสมมติว่าวันนี้เปิดให้ลงทะเบียนตอนหนึ่งทุ่มวันอังคารก็จะประกาศรายชื่อละว่าใครบ้างที่ได้รับนะครับต้องติดตามหน้าเพจอีจันนะและทีนี้เราเปิดอีกสองช่องทางนะครับ ให้ผู้ที่อยากลงทะเบียนนะครับ อขอความช่วยเหลือเข้ามาเนี่ยนะฮะ เราจะเปิดให้ทุกคนลงทะเบียนในรายการสองรายการนั่นก็คือรายการ Morning Talk แล้วก็รายการ COVID Today นะครับสำหรับรายการ Morning Talk เนี่ยก็จะ on air ไลฟ์สดประมาณ แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทุกคนสามารถส่งเรื่องราวข้อมูลที่ต้องการรับ กล่องนมนะครับได้ โดยส่งข้อความผ่านไลฟ์สดได้เลยนะครับแสดงความคิดเห็นผ่านไลฟ์สดได้เลย ข้อมูลที่จะต้องกรอกนั่นก็คือ เรื่องราวของคุณแม่ ที่จะ ต้องการรับกล่องนมนะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราจะเลือก ยี่สิบห้า รายชื่อนะครับใน รายการ Morning Talk นะครับในเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ แล้วก็รายการ COVID Today นะครับตอน สี่โมงเย็นของทุกวันเนี่ยนะฮะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราก็จะ มีการเปิดให้ลงทะเบียนด้วยเช่นกันรายละเอียดก็เช่นกันกับการลงทะเบียนในรายการ Morning Talk นะครับ เช่นกันเลยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนนะครับให้พี่ๆได้ แพ็คกล่องกำลังใจกันต่อนะครับสู้ๆนะครับลูกเพจสวัสดีครับ